ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะรีบมาเปิดคลิปกันที่สวนสาธารณะในเขต putrajaya นะคะ ทุกคน ซึ่งก็คือเมืองหลวงใหม่ของกัวลาลัมเปอร์นั่นเอง งั้นจะเป็นยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็จะมาเช่ารถกันขับนะคะ ทุกคนเป็นรถ buggy นะคะ แบบเป็นรถไฟฟ้านะคะ ทุกคนนี่เลยหาคันไหนดีคะพามาไปครอบครัวใหญ่ทุกคนนะคะเรา rent จักรยานไฟฟ้านะคะ ทุกคนซึ่งเป็นอะไรที่ cute มากเลยนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปตามกันเลย
ซ้อมกันนะ
ทุกคนบรรยากาศนะคะก็จะเป็นตรงนี้นะคะ จะเป็น lake นะคะ ทุกคนก็มีสะพานโอ้ยร้อนมากเลยนะคะ ทุกคนแนะนำให้ทุกคนนะคะ มาสี่ถึงห้าโมงเย็นนะคะไอ้ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งอลิสมาตอนบ่ายสามนะคะ ทุกคนสุดยอด
สาวกลับบ้าน
burn มากนะคะเฮ้ค่ะทุกคนทุกคนก็จะมีกิจกรรมนะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถเช่าเต็นท์นะคะ ทุกคนแล้วก็เรามาตั้ง camping ได้นะคะ ทุกคนแต่ camping เสร็จนะคะ ก็คือต้องเก็บให้เขาด้วยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบบ น้ำชิลมากทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปดู camping ทุกคนคะตรงนี้ก็จะมีเป็น camping นะคะ ทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะคะเขาก็จะมาตั้งแคมป์จัดงานนะคะ มีเบิร์ดง birthday anniversary นะคะทุกคน คนเยอะ แบตหมดสนียภาพของเขาคือรถมากทุกคน เดี๋ยวเราจะพากันขี่ bike นะคะ ก็ electric bike นะคะ ไปชมกันนะคะ ทุกคนนี่ก็คือลานจอดรถไปนะคะ ทุกคนอืมบรรยากาศดีมากเลยทุกคน นี่นะคะบรรยากาศทุกคนเขาก็จะมีกิจกรรมนะคะ คือพายเรืออะไรไม่รู้นะคะ แล้วก็มีทัวร์นะคะ ให้นั่งเรือนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกเป็นสปีดโบ๊ทนะคะ หรือว่าทัวร์อะไรก็ได้นะคะ ก็มีชูชีพให้คุณนะคะ ทุกคนลลิตนะคะก็พาทุกคนนะคะมา ถ่ายรูปนะคะทุกคน นี่ก็เราสามารถ round about lake นะคะ ทุกคนคือ lake ที่นี่จะใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนแล้วพอเราเวียนเวียนใช่ไหมคะ เราสามารถเอ่อปั่นจักรยานไฟฟ้าเนี่ยค่ะ ทุกคนแล้วก็รอบนะคะ แล้วก็สามารถจอดถ่ายรูปได้ทุก station เลยค่ะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะคะ คนมันร้อนมาก ร้อนจนแบบร้อน แต่คือบรรยากาศชิลบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวยังไงนะคะลิก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ทุกคนอ้ออ้อลืมบอกไปนะคะว่า bike นะคะ มีราคาตั้งแต่ชั่วโมงละ ยี่สิบห้า เหรียญนะคะ จนถึง สี่สิบห้า ค่ะทุกคน ใครสะดวกราคาไหนนะคะ ก็ไปจับจองและ ปั่นกันได้เลย ไม่ว่าคุณจะมาเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็กนะคะ เขามี standby ทุกรุ่นเลยค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอปิดและจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย